สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สรัฐกิจเศรษฐศิริไกรนะครับ
ฟิล์มค่ะ kanyanat Sukpheng ค่ะ
พวกเราสองคนนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรประจำวันนี้นะครับ ซึ่งในกลุ่มของพวกเรานะครับ ก็ได้ทำการเสนออาจารย์ไปนะครับ ว่าจะมีการรีวิวอาหารนะครับ ซึ่งร้านอาหารที่เราเลือกนะครับ เป็นร้านอาหารภายในมทักษิณวิทยาเขตสงขลาของพวกเรานั่นเองนะครับ ซึ่งร้านที่พวกเราเลือกนะครับ ก็คือร้านเจนีก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับ ครับก็จากที่ได้ไปสัมภาษณ์เจนีนะครับ ก็ได้รู้จุดเริ่มต้นของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูของร้านเจนีเนี่ยว่า ได้เริ่มต้นมาจากอยากที่จะขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ สูตรโบราณให้เด็กๆ ได้รับประทานอย่างอร่อย เน้นคุณภาพและใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพราคาไม่แพงนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่สบายกระเป๋าต่อนักศึกษาอย่างมากนะครับ แล้วก็จากที่ไป สอบถามเพิ่มเติมมานะครับ ก็ได้พบว่า ร้านเจนีเนี่ย เจ้าของร้านเนี่ยได้ขายมานานแล้วนะครับ ได้ขายตั้งแต่รุ่นคุณพ่อรุ่นคุณแม่ของเจ้าของร้านเลยนะครับ ซึ่งได้มาขายในมทักษิณวิทยาเขตสงขลานะครับ ประมาณ 2 ปีแล้ว และนอกจากนี้นะครับยังมีขายที่อื่นอีกนั่นก็คือที่พัทลุงนะครับ แถวเขาชัยสนนะครับ สำหรับราคาเริ่มต้นของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเจนีนะครับ ก็จะมีเริ่มต้นที่ราคา 40 บาท มีทั้งแบบน้ำและแบบแห้งนะครับ จะเป็นต้มยำน้ำใสสุกี้ครับผมครับก็เราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวหมูจากร้านเจนีมาแล้วนะครับ ซึ่งก๋วยเตี๋ยวหมูในวันนี้ที่ผมสั่งนะครับ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยลูกชิ้น หมูเด้ง กากหมูเกี๊ยวนะครับ ซึ่งเส้นที่ผมเลือกนะครับ ก็จะเป็นเส้นเหลืองนะครับ เดี๋ยวรสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ
A few minutes later.
ครับสำหรับเจนีก๋วยเตี๋ยวหมูก็หมดแล้วนะครับ ก็อิ่มมากๆเลยนะครับสำหรับ เมนูในวันนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะครับ โดย น้ำซุปเนี่ยก็มีรสชาติที่เข้มข้นแล้วก็จัดจ้านมากเลยครับ ถ้าไม่เชื่อก็ดูในถ้วยผมได้เลยนะครับ ว่ามันหมดแล้วจริง ๆ นะครับ ท้ายนี้นะครับก็ขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเจนีไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลานะครับ หรือว่าใครที่กำลังอยู่ในโรงอาหารณตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวหมูร้านเจนีด้วยนะครับ ทั้งสดสะอาดและก็ราคาเป็นมิตรภาพด้วยนะครับ ครับสำหรับพวกเรานะครับกลุ่ม 16 ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
So sorry.